อยู่กับสีวันต้องเหมือนเดิม ตะกี้ผมเจอของดี ตรงนั้น นั่นมัน กล่องอะไรครับผมทุกคน นั่นมันกล่อง แดงหูผมเจอตั้งแต่วันที่สอง
ฮะ กล่องแดง
เออ
จริงไหมเนี่ยไหน
ใช่
เฮ้ย
ว้าวชุดเกราะ
เกาะอะไร
เกราะอะไรก็ไม่รู้
ตะนุน
เกราะกันโคตรดี
อันเนี้ยเหรอเห็นคนดังเขานี้เยอะมากเลยนะ
ขอให้โชคดีนะพวกหมาป่าตันไม้ตันเซ
ตรงไหนอ่ะเพื่อ ตรงไหนอ่ะ
เบิร์ด จริงก็ยังไม่มีแมป
ไม่ใช่เองเองเจอตรงไหน
แถวๆนี้แหละ
แถวแถวไหนอ่ะ
แป๊บนะเดี๋ยวสร้างแผนที่ได้ก่อนโอ้ น่าอยากได้แล้วเหรอ
เอออยากได้
เพื่อเองได้เลื่อยไฟฟ้าใช่ไหมดอน
เออเผื่อได้เลื่อยไฟฟ้า เลื่อยไฟฟ้าได้นี่จบเลย
เรื่องไม้มีหมดปัญหาไปเลย
รู้สึกว่าเหมือนเจอแล้วนะ กล่องกล่องบ้าๆบอๆ เจอแต่กล่องกล่องกลาง
อืม แบบนะดอนแบบนะดอน
จีแตกจีแตก
นี่ใจเกินไปก็เป็นแบบเนี้ย
จีจะจีจะแตก
อืม
ไม่นะ สร้างแผนที่ให้เร็วๆด่วนๆเร็วๆ เร็วๆแถวๆขอบแมปใช่ปะที่เจอ
ก็ได้ก็ได้ ใช่
ขอบแมป ขอบแมปอีกแล้วอ่ะ ไม่มีเลย
แป๊บนะ
ขอบแมปจนถึงกำแพงเนี่ย ไหนวะ
แถวๆนั้นเลยไอ้ดอนแถวๆที่มันเป็นกล่องทองอะ แถวๆนั้นแหละ
เออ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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อะ อ๋อมันจะต้องเป็นคนแรกนั้นที่เจอ
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
หน่วยแฮมสเตอร์พิฆาตไป แล้วตะกี้ไปทางไหนวะ ทางนี้แหละ
กินก่อน
นั่นนะรีบกลับรีบกลับ
ได้ขากระต่ายมา
พ่อค้ามาพ่อค้ายังอยู่ดอน
ได้ได้ได้ ตัวหนุนเออ ก็อยากได้นี่เหมือนกันอ่ะ ไม่มีอะไร
โอ้ยเยี่ยมเบบี้บอย
โอ้ ก็หนุนแล้วหิวจะตายแล้ว
นั่นน่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ของ โอชิโอชิ
เฮ้ยทุกคนหัดลองผมไปเปิดได้กล่องทองอ่ะได้ไอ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 ้ ว้า โดนแห่ต้นใหญ่แกกาใช่ไหม เดี๋ยวลองวิ่งไปตัดดูหน่อย
ก็หนุนเราจะตาย
แป๊บนะดอนเดี๋ยวเราตัดไม้ก่อน เด็บเด็บ ทำไมตัดนานจัง
อะไรอ่ะตัดไม้ใหญ่
ใช่
อืมอืม ถ้าได้เลื่อยนี่ตัดโคตรง่าย
ได้แล้ว
เฮ้ย เพื่อนหนุนเราขอได้ ขอร้อง เฮ้ยมันมันได้ขวานแดงอ่ะ
งั้นโอเคทุกคนโอ้โห ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะได้
เพื่อนหนุนเราไม่มีอาหารจะตายแล้ว
จริงจริงจริง อืมลืมไปว่าแบกของมาเยอะ
เพื่อนหนุน ไอ้กระต่ายมานี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้ เหล็กโคตรเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวผมไม่ดู โอ้
เพื่อนหนุนมากินก่อน แล้วเราบู๊หมดแล้ว
ดันโคตรดี ที่ขวานั้นนั้นมา
เออแล้วมัน ขอได้เบ้าเราจะตัดไม้ให้
เออเราใส่ให้ให้หัดหลักกันไปแล้วอะโอ้เย่เบบี้บอย เย่